รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับงานนี้
ครับวันนี้มางานแถลงข่าวของโรบินสันพระราม 9ครับผมก็เป็นงานที่จะเปิดโรบินสันจะ renovate ใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยให้แบบว่า ทันสมัยนะฮะให้ถูกใจวัยรุ่นด้วยแล้วก็ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่เพราะตอนนี้ก็อยู่ตั้งอยู่พระราม 9เลยนะเป็นแหล่งรวมทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยแหล่งรวมวัยรุ่นแหล่งรวมการคมนาคมเดินทางทุกอย่างก็หวังว่าทุกคนก็น่าจะมีห้างสรรพสินค้าใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็หวังว่าน่าจะมีความสุขกันได้มาพบกับประสบการณ์ใหม่ๆที่โรบินสันนี่แหละครับ ครับผม
ถ่ายเรื่องถ่ายแบบเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ที่ออกมาหน้าปกเซ็กซี่อยู่แล้ว
เรียกว่าเซ็กซี่เกินที่ Nadech เคยถ่ายมา
เล่มไหน อ๋อหนุ่มหน้ากอดสุดสัปดาห์เหรอครับ โอ้ย <laughs> ก็นะครับผมทำงานครับไม่มีอะไรครับ
เป็นยังไงบ้างครับโอ้โหคนแบบว่าให้ความเสียงแบบเรียกเสียงฮือฮาแบบได้เยอะเลยจนแบบว่าคนกว้านซื้อไปหมดแล้วอะไรอย่าง
อ๋ออันนี้ก็คงไม่ใช่เหตุผลว่าผมลงหน้าปกคนเดียวหรอกครับเพราะมีตั้ง10หนุ่มนะ10กว่าคนนะหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะที่แบบว่าเป็นที่หมายปองเป็นหนุ่มๆที่น่ากอดของสาวคนไทยแต่ละคนโอ้เยอะแยะมากเลยนะฮะก็ หวังว่าน่าจะมีหนังสือแบบนี้ออกมาอีกแล้วกันนะฮะให้ได้แฟนๆแบบว่าซื้อกันอีกเพราะหมดเร็วใช่ไหมครับ
เขินไหมครับกับคอลเลกชันเซ็กซี่อย่างนี้เขินไหม
ครับ ไม่ถามว่าไม่เขินนะครับผมไม่เขินฮะเพียงแค่รู้สึกว่าขนหน้าอกเยอะเกินไปครับ
ไม่มั่นใจ
ไม่ใช่ไม่มั่นใจก็พูดแบบว่าขำๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนถ่ายพี่เขาก็บอกโอ้โหเอาเทปกาวออกได้ไหมอะไรเงี้ย
มีการฟิตซ้อมอะไรที่จะก่อนที่จะถ่ายแบบมากน้อยขนาดไหน
วิดพื้นกันครับวันนั้นถ่ายกับพี่ๆหลายคนก็แบบว่าวิดพื้นด้วยกันใช่เพราะว่ามันต้องปั๊มหุ่นด้วยเนาะถ่ายแบบว่าถอดเสื้ออะไรเงี้ยด้วย
รู้สึกยังไงบ้างครับกับตำแหน่งที่เหมือนแบบว่าเป็นหนุ่มหน้ากอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็ดีใจครับดีใจครับผมที่ทุกคนแบบว่านะอยากกอดนะถ้ากอดคนไทยได้ทั้งประเทศก็จะกอดเลยครับผม ทำให้หายเครียดจากน้ำท่วมอะไรเงี้ยทั้ง10คนเลยทั้ง10คนเลยผมรับรองว่าทุกคนจะพูดแบบนี้แหละ
หายเครียดเลย
ถามถึงเรื่องญาญ่านิดนึงครับเห็นว่าแบบหลายๆคนอยากให้เป็นคู่ขวัญ
ครับผม จะเป็นแฟนโอ้
ใหม่กันเอออ่ะ
นะผมตอบมาหลายครั้งมากคำถามแบบนี้จริงๆไม่มีอะไรครับจริงๆไม่มีอะไรก็อยากจะให้มองที่ผลงานมากกว่านะเรื่องเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าผมอาจจะไปเจอกับนักแสดงผู้หญิงคนอื่นก็ได้และอาจจะมีกระแสแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะ ยังไม่ยึดติดกับอะไรครับผมก็ทำงานด้วยกันมากกว่าครับไม่มีอะไร
เห็นละครเนาะมีจูบจริงด้วยเยอะ
เออเป็นยังไงบ้างครับ
จูบจริงไม่มีนะส่วนมากเป็นมุมกล้องหลอกครับผม
อ๋อเห็นคนเข้าใจผิดในฉากเดินแบบที่คู่กับญาญ่า
อ๋อใช่ จะคิดว่าจูบจริงใช่แต่จริงๆแค่แบบว่าอยู่ตรงต้นคอน้องเฉยๆฮะ
มันจูบจริงเลย
ได้ดมแต่กินตัวน้องครับผม
แต่อยู่ทะเลตอนอยู่ทะเลก็เห็นว่ามันโดนนะมีโดนนะ
ดูทะเลเหรอฮะไม่มีครับไม่มี แบบแตะเฉยๆอะแตะ
แต่เป็นแบบ จูบเอาเป็นแต่
แบบแป๊ะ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 
เห็นเขาบอกว่าละครเรื่องนี้เออะไรก็จูบเออะไรก็ขึ้นเตียงอะไรยังไงมันเป็นยังไงแนวนี้
คืออย่างที่ทุกคนคงได้ดูนะเพราะว่าจริงๆละครช่วงแรกๆเขาจะรักกันมากอะเนาะตอนอยู่ที่เกาะแล้วพอมาแบบนี้พอพระเอกได้ ถูกเป่าหูแล้วกันหูเบาแล้วก็ คงโกรธคงแค้นอะแค้นนางเอกที่ว่าทำไมตอนแต่ก่อนถึงรักกันนักกันหนาตอนนี้แบบอยากจะทิ้งแล้วเห็นว่าฉันเป็นชาวเกาะอะไรเงี้ย
เออ
ก็คงจะ แค้นด้วยความที่แค้ แล้วก็คงจะโรคจิตนิดนึงมั้งคุณชาลส์เนี่ย <laughs> แล้วก็แบบโมโหแหละก็แบบว่ามีแบบว่าแต่ความรุนแรงแต่ไม่ถึงขนาดตบอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นความแบบความโมโหอ่ะ ภรรยาฉันอะไรเงี้ย
เรียกง่ายว่าระหว่างคู่ Nadech กับญาญ่าไม่มีลุ้นเนาะ
ไม่มีครับอะไรก็เป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่คิดอะไรครับผม
เพราะว่าเหมือนแบบอย่างแฟนคลับหลายคนแบบเห็นเล่นละครคู่กัน
อืม
เข้าส่งเข้ากันดีแต่แบบ
ใช่
เป็นแฟนกันอะไร
ใช่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะก็มีแฟนคลับบางกลุ่มที่แบบว่าเชียร์ให้เป็นแฟนคลับกันบางกลุ่มก็เฉยๆไม่ได้ว่าอะไรครับผมก็ทำงานด้วยกันก็น่ารักกันดีอะไรเงี้ย
Nadech ค่ะขออนุญาตถามนะครับมีกระแสบอกว่าเราซุกแฟนอยู่ที่บ้านมีกระแสข่าว
ครับ ชื่ออะไรครับ
อะไรนะเป็นผู้หญิงสาวนอกวงการ
ไอ้ยา ซุกแฟนอยู่ที่บ้านเหรอฮะ
เป็นยังไงขนาดไหน
คุณแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือว่าจะเป็นผู้จัดการก็ได้นะครับผมเพราะจริงๆพี่นีชื่อผู้จัดการที่มีข่าวว่าเป็นแฟนกันนะพี่นีก็เป็นผู้จัดการคนหนึ่งที่แบบว่า ออกเข้าบ้านผมบ่อยแล้วกันพูดง่ายๆอย่างนั้นเพราะว่าพี่ก็ต้องไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้ด้วย
นอกจากพี่นีแล้วมีผู้หญิงคนไหนเข้านอกออกในภายในบ้านบ่อยขนาดไหน
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มีส่วนมากก็เป็นแฟนแต่ว่าแฟนคลับในหมู่บ้านอะไรเงี้ยที่มาหาแม่อะไรเงี้ยจริงๆไม่มีอะไรไม่มีอ่ะผมว่าแม่ผมอยู่กับแม่กับพ่ออยู่แล้วไงผมคงไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอกครับเกรงใจท่านมากกว่า
มีข่าวว่าจะได้เล่นละครเรื่องทางหลังภาพเราเป็นไงบ้าง ทราบมาก่อน
โอ้ ไม่แน่ใจนะเรื่องละครหลังจากที่ธรณีถ่ายจบนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าจะมีละครเรื่องอะไรครับ ก็ต้องรอติดตามผู้ใหญ่แล้วกันว่าท่านจะให้โอกาสเล่นเรื่องอะไร
เป็นของค่ายพี่จ๋าด้วย
ดีถ้าเป็นค่ายพี่จ๋าก็ดีใจฮะดีใจที่ได้กลับมาบ้านแรกอีกครั้งหนึ่งบ้านที่เรียกได้ว่าเรารักลงใจเนาะก็เป็น ละครเรื่องแรกที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักกับนาวารู้จักกับผมครับผมก็ดีใจมากถ้าได้เล่นกับพี่จ๋าอีกครั้งครับ
มีภาพเรา
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับยังไม่มีครับ
โอเค